คุณผู้ชมมาดูคนนี้กันบ้างนะคะสำหรับคุณศิริพร อำไพพงษ์นะคะกับอาณาจักร100 ล้านเลยเรียกว่าเป็นลูกทุ่งซุปตาเมืองไทยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โห มีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เรื่องราวของคุณศิริพรเนี่ยเราพาไปเปิดบ้านเธอกันเลยดีกว่านะคะนักร้องลูกทุ่งระดับซุปตาของเมืองไทยท่านนี้นี่แหละค่ะต้องบอกว่ามีบ้านของเธอเนี่ยที่ดิน 45 ไร่นะคะนี่รายการนี้นะคะคุณอีทโปงลางไงพาไปนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นช่องของคุณอีทนั่นเองช่องสแต็กแดกตับนะคะของคุณอีทแล้วก็ต้องบอกว่าทีมงานในพื้นที่นั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีบ้านถึง3หลังด้วยกันคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีลานจัดแสดงคอนเสิร์ตกลางพื้นที่บ้านด้วยนะคะเป็นทุ่งนาไกลสุดลูกหูลูกตาอยู่ล้อมรอบบริเวณบ้านค่ะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆบุกบ้านศิริพรทั้งทีเนี่ยก็ไม่พลาดเลยที่จะพาไปดูวัดสว่างธรรมหรือว่าวัดศิริพรเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดอุดรธานีนะคะนี่ภาพตามนี้เลยนะคะรวมๆแล้วก็คง
อืม โอ้
45 ไร่
45 ไร่
ใช่ค่ะนะคะงานนี้ค่ะคุณศิริพรนะคะทุ่มทุนค่ะยอมสละที่ส่วนตัวให้กับวัดและก็เป็นคนที่บูรณะวัดเองทั้งหมดด้วยน้ำพักน้ำแรงมานานถึง8ปีนะคะจะอลังการขนาดไหนวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะมาเมาส์มอยให้ฟังสักนิดหนึ่งนะคะคุณอีทเนี่ยก็ได้ถามนะบอกว่านี่บ้านหรือราชวังครับพี่มันใหญ่มากเลยพื้นที่บ้านทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ไร่ครับก็อย่างที่ได้บอกไปเนี่ยพี่ศิริพรบอกว่าจากประตูทางนี้ไปถึงหลังบ้านรวมไร่มันสำปะหลังก็ประมาณ45ไร่แล้วก็ยังมีข้างหลังอีกนะคะเธอบอกแบบนี้นะคุณศิริพรก็บอกว่าเอาตรงๆนะเขาเนี่ยเอามาจากการจำนองแต่จำนองแบบว่าไม่ได้ทั้งต้นไม้ทั้งดอกนะไม่ได้ทั้งต้นทั้งดอกนะเพราะว่าเขาติดเราหลายปีแล้วก็เลยไม่ได้เอาเงินมาคืนเขาเลยเอาที่มาขอให้เอาที่ของเขามาให้พี่แล้วก็ตีเป็นราคาแลกกับหนี้ที่ติดไว้แต่จะบอกว่าเงินที่เขาติดเราทั้งต้นทั้งดอกเกินราคาที่ที่เขาเอามาจำนองกับเรานะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาไว้ทำกินปลูกข้าวปลูกอะไรไปนะคะเป็นที่ที่คนเอามาจำลองไว้ไง
อืม ครับ อืม โอ้45ไร่
45 ไร่ใช่แล้วนะคะดูจากวิวแล้วนะคุณอีถามว่าดูจากวิวแล้วพี่นี่แหละความสนุกของชีวิตผมรู้ว่าพี่นางเนี่ยชอบจ้างศิลปินมาร้องเพลงที่บ้านแล้วก็เขาบอกว่าจ้างมาเป็นการส่วนตัวด้วยผมอยากรู้ว่าพี่จ้างมาในเทศกาลอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ
พี่ศิริพรก็บอกว่าไม่มีเทศกาลอะไรพี่อยากดูเฉยๆ
อืม
ดูกันเองในบ้านนี่แหละแต่ก็มีคนนอกที่เข้ามาดูบ้างถามพี่ยังสั่งหมูกระทะมาให้คนที่เข้ามาดูได้กินด้วยนะของกินพร้อมสนุกกันเลยมันเป็นความสุขที่เราหาเองได้ไม่ต้องให้ใครมาหาให้เรานะคะพูดถึงเรื่องนี้ดิฉันสะดุดตากับพิธีกรร่วมจังเลยนะคะนะคุณอีบอกว่าอีกอย่างหนึ่งพี่นางเป็นคนใจบุญตอนนั้นเนี่ยพี่นางรู้ข่าวว่าผมจะทำคอนเสิร์ตให้คนที่เป็นโรคมะเร็งพี่นางก็ช่วยทำบุญมาด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่เองก็สร้างวัดใช่ไหมครับนะซึ่งพี่นางก็ได้ตอบกลับมาเนี่ยบอกว่าก็ใช่แล้วนะพี่ก็บูรณาขึ้นพี่เอาดินจากที่นาเนี่ยมาทับถม ก็ทำเป็นเรื่อยทำมาเรื่อยๆเลยทำมา8 ปีเข้าปีที่ 9 แล้ว แล้วก็อย่างองค์พระพุทธรูปในวัดนี้เนี่ยพี่ไม่เคยซื้อเลย ส่วนใหญ่จะมีคนเอามาให้ทั้งนั้น เห็นพระแก้วมรกตองค์นั้น องค์นั้นก็มีคนเอามาให้ แล้วก็ตั้งแต่พระแก้วมรกตนั้นเนี่ยมาอยู่ที่วัดนี้พี่ก็ถูกหวยเกือบทุกงวด มันก็แปลกดีเหมือนกัน
อืม
ต้องบอกว่าพี่นางศิริพรเนี่ยนะคะเป็นเจ้าแม่นะคะเรื่องของถูกหวยเหมือนกันนะ
อืม เออ
นะสังเกตเลยนะพี่นางก็เลยเล่าให้ฟังที่มาที่ไปนะคะอ่ะก็บูรณะทำวัดด้วยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มาอัปเดตเรื่องบ้านด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีความใจบุญมีความช่วยเหลือนี่แหละนะคะแล้วก็พาไปดูอาณาจักรค่ะที่บ้านของพี่นางศิริพร อำไพพงษ์กันนะคะอุดรธานี
อ่ะ เออเนาะอลังการมากเลย 45ไร่
ค่ะ ใช่ 45 ไร่นะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
นะครับอ่ะ